มาร์ชเมลโล่หม้อทอดไปทำกัน ขนมปังหนึ่งแผ่นยัดลงไป คุกกี้บดหยาบ เกลี่ยให้ทั่ว ใส่ white chocolate ลงไป มันเลอะคุกกี้หน่อยนะ ก็พระเอกมาร์ชเมลโล่จัดเรียงมาหน่อย สีอื่นลงไปบ้าง มาร์ชเมลโล่ไส้ช็อกโกแลต และสีชมพูใส่ดอกไม้เพิ่ม แล้วโรยช็อกโกแลต ไปลุ้นในหม้อกัน ลุ้นในหม้อทอดกันสี่สิบ สิบนาที ทุกคนขาดไม่ได้อันนี้ต้องใส่แอลมอนด์สไลด์ ใส่นี่ แอลมอนด์สไลด์ขาดไม่ได้เลยนะก็งาอีกหน่อยเพิ่มสี ต่อเลย เสร็จแล้วมันกระจุยกระจายเลย มาชิมกัน เฮ้ยตักยังไงล่ะเนี่ย เอาดอกไม้ เอาดอกไม้มากินก่อน เฮ้ย กรอบ เฮ้ยดูดิทุกคน มีช็อกโกแลต ต้องเอาช้อนที่คันหนึ่ง เฮ้ย มีเสียงกรอบๆ อืม อืม หอมแอลมอนด์ช็อกโกแลต พอดีใส่ dark chocolate นะคะ เดี๋ยวไปเอานมข้นมาราด ตักลงไปข้างล่างมีขนมปังกับคุกกี้ จุ่มนม อืม เยอะ กินหอมๆเอ้ย อืม ขนมปังกรอบๆมาร์ชเมลโล่กรอบๆ เทไปหมดเลย มีเหมือนขนมปังหวานเย็นข้างใน อืม ดี เต็มปาก ไปทำกันดูนะคะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ กดแชร์ไปเก็บไว้ จะได้ไปทำตามได้นะคะ บ๊ายบาย